สวัสดีครับพบกับรายการ Nos Gamer นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ อาจจะมีเสียงแทรกเราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำไม เดี๋ยวก็จะบอกให้รู้กันนะครับผม เป็นเวอร์ชันใหม่ออกมาครับ 0.11.1 นะครับผม โอ้โหตบมือนะครับตบมือหน่อย เป็น skin ใหม่ให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ ผมจะเอา skin อะไรหลายที่เนี่ยเอา skin นี้นะครับผม เปิดไปเลย ตอนนี้อยู่กับรายการ Nos Gamer นะครับ ใช้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งถ่ายนะครับ เครื่องผมมันถ่ายไม่ได้นะครับผม เสียหายนะครับผม ก็สร้างด่านกันนะครับ ผมจะพาไปรีวิวของกันนะครับ ก็เอาเป็น MINECRCIFT นะครับ จุด 0.11.1 กันนะครับผม แล้วก็ กดเข้าไปเลยครับผม มาครับตอนนี้ก็อยู่กับ ผม เนี่ย นะครับจะพาไปรีวิวสองไอ้ของกันนะครับผม นี่ครับ มีของเพิ่มมาใหม่นะครับ และ snowball ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอามาทำไมของมันนะครับนี่ครับ อาจจะใช้ไว้ยิงผู้เล่นนะครับ โอ้มันนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนของก็ไม่มีอะไรเพิ่มมานะครับ ก็มีแค่ตกปลาได้อะไรได้ เขาบอกว่าสามารถขึ้นเรือแล้วก็ตกปลาได้ด้วย เราจะไปลองดูกันนะครับ ชึบเราจะลองขึ้นเรือไปแล้วก็ได้นะครับ ได้ครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่เจ๋งมากเลยนะครับ หาโหลดได้ที่Play Store นะครับ Play Store ครับ ซื้อเอานะครับ ผมโหลดฟรีเอาครับใน เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการโหลดเลยนะครับ ให้กดออก ครับ ผมจะไปสอนวิธีการโหลดกันเลยนะครับ ให้ กดเข้าไปใน Google อินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ พิมพ์ไปว่า MINECRAFT 0.10.5 APK นะครับ พิมพ์ไปแค่นี้ครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ อันไหนอะที่ผมกดอยู่ในอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ อาจจะไม่ใช่อันนี้นะครับผม กดก่อนครับ ให้ 0.11.1 นะครับปรากฏไปคำว่าดาวน์โหลดครับ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมา และเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยไหนเนี่ยโอ้ย
ใจ
ไหนดาวน์โหลด 0.11.1
ร้องไห้อีกแล้วออกไปกินข้าวกินปลาหน่อยนะ
ดูก่อนนะครับว่ามันจะดาวน์โหลดตรงไหนนะครับ
ถ้ามัวแต่ร้องไห้อย่างเงี้ยจะเอาแรงที่ไหนอ่ะ
ตั้ง Google Play นะครับ ได้ที่ Google Play นะครับ ไปพิมพ์ใน Google Play นะครับ
ใจ
ว่า Minecraft เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
นะไปกินข้าวเถอะพ่อถามถึง
เอาให้ดูกันเลยนะครับนี่ครับ
หลายวันแล้วนะที่เป็นอย่างเงี้ย
ว่า MI Minecraft 0.11.0 กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผม 11.1 นะครับ กดเข้าไป แล้วมันก็ไม่มีนะครับ ผู้เล่นครับนะครับ กดแค่นี้ครับ PE เฉยครับ คือ PE ไปนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปที่นี่ครับ มันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่มาแรงนะครับผม เป็นเวอร์ชั่นที่สามารถเล่นได้กันทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา หาดูเวอร์ชันใหม่นะครับ ครับ ก็ต้องขอลาไปกันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ